อีกด้านหนึ่งวันนี้ชาวบ้านจำนวนหนึ่งจาก 8 จังหวัดที่อาศัยลุ่มแม่น้ำโขงเดินสายพบปะกับหลายฝ่ายที่เกี่ยวข้องนะคะไม่ว่าจะเป็นสถานทูตของประเทศลาวหรือรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีของไทยคัดค้านการก่อสร้างเขื่อนไซยบุรีที่สปป.ลาวทางตอนเหนือของประเทศลาวนะคะโดยเห็นว่าถ้ามีการก่อสร้างเขื่อนนี้ก็จะซ้ำรอยกับการสร้างเขื่อนในประเทศจีนที่กระทบกับวิถีชีวิตของพวกเขาค่ะติดตามรายงานจากคุณวิลาสินีสุภรสค่ะ
แม้วันนี้สถานทูตลาวจะยังไม่เปิดทำการจากช่วงวันหยุดยาว แต่ตัวแทนชาวบ้านจาก 8 จังหวัดลุ่มน้ำโขงก็พร้อมใจเดินทางมายังหน้าสถานทูตเพื่อประกาศจุดยืนไม่เห็นด้วยกับโครงการก่อสร้างเขื่อนไซยบุรีในตอนเหนือของประเทศลาว เพราะกังวลว่าจะส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิตและระบบนิเวศลุ่มน้ำโขงเหมือนที่พวกเขาเคยได้รับบทเรียนจากการสร้างเขื่อนกั้นลำน้ำโขงในประเทศจีน
ครับถ้าหากว่ามีเขื่อนไซบุรีเพิ่มขึ้นมาอีกเขื่อนนี่คิดว่าสถานการณ์ก็คงหนักไปกว่าเก่า นะครับ เราจะเห็นว่าเฉพาะเขื่อนจีนเนี่ยที่กั้นน้ำโขงไว้แล้วเนี่ย น้ำก็ยังแห้งลงขนาดนี้ยังขาดตอนขนาดนี้ถ้าสมมุติว่ามีเขื่อนไซยบุรีเกิดขึ้นอีกนะครับ น้ำจะแห้งลงไปมากนะครับ
จุดสร้างเขื่อนไซยบุรีอยู่ห่างจากจังหวัดเลยเพียงกว่า 200 กิโลเมตร ทำให้ความกังวลเรื่องผลกระทบครั้งนี้รุนแรงกว่าการสร้างเขื่อนกั้นลำน้ำโขงในประเทศจีน โดยเฉพาะชาวบ้านที่ประกอบอาชีพประมง การท่องเที่ยว และการขนส่งสินค้าระหว่างสองประเทศ ซึ่งต้องอาศัยความอุดมสมบูรณ์และระดับน้ำของแม่น้ำโขง ที่ผ่านมายังไม่มีการเปิดเผยรายงานข้อมูลผลกระทบสิ่งแวดล้อมออกสู่สาธารณะ แต่กลับมีทีท่าว่าโครงการดังกล่าวจะได้รับการอนุมัติ เห็นได้จากมีการเร่งรัดการประชุมคณะกรรมาธิการแม่น้ำโขงหรือ MRC เพื่อหาข้อสรุปให้เร็วขึ้นกว่ากำหนดเดิม 3 วัน ทั้งที่ยังไม่มีความชัดเจนเรื่องผลกระทบ
ฉะนั้นการเลื่อนกับประเทศสมาชิกที่เลื่อนเนี่ยถูกล็อบบี้มาจากบริษัท ผู้ก่อสร้างด้วยหรือเปล่าอันนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่ยิ่งสร้างความคลางแคลงใจให้ กับคนในภูมิภาคนี้มากยิ่งขึ้นแล้วก็ยิ่งชาวบ้านที่อยู่ริมน้ำโขงด้วย
ข้อกังขาต่อกระบวนการพิจารณาก่อสร้างเขื่อนไซยบุรีทำให้เครือข่าย 8 จังหวัดลุ่มน้ำโขงล่ารายชื่อ 10,000 ชื่อส่งมอบให้กับรัฐบาลเพื่อยื่นข้อเรียกร้องให้การเข้าประชุมในวันพรุ่งนี้รัฐบาลไทยต้องแสดงจุดยืนยกเลิกแผนการรับซื้อไฟฟ้าจากโครงการเขื่อนไซยบุรีซึ่งเดิมไทยเป็นผู้ซื้อรายใหญ่กว่า95%ของกำลังผลิตรวมถึงให้เลื่อนการตัดสินใจการให้ความเห็นชอบการก่อสร้างเขื่อนไปจนกว่าจะมีการศึกษาผลกระทบที่ชัดเจน
คือเรื่องนี้ทาง MRC เขาก็เป็น องค์กรที่ไปทำหน้าที่ในเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับเพราะเป็นการจัดการเรื่องลำน้ำโขงร่วมกัน ระหว่างประเทศต่างๆในลุ่มน้ำโขงนะครับซึ่งเขาก็ศึกษาเรื่องนี้โดยตรงผมก็คิดว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ MRC เขาพูดถึงอยู่แล้วนะครับ
ผู้แทนไทยในคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนอาเซียนมองว่าหากมีการอนุมัติให้สร้างเขื่อนไซยบุรีโดยยังมีข้อกังขาเรื่องผลกระทบอาจจะเข้าข่ายการละเมิดสิทธิมนุษยชนด้านสิทธิในการดำรงชีวิตซึ่งคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนอาเซียนกำลังกำหนดขอบเขตในการศึกษาเรื่องนี้และอาจเป็นช่องทางที่จะช่วยให้ชาวบ้านที่ถูกละเมิดสิทธิสามารถเรียกร้องความเป็นธรรมได้อีกช่องทางหนึ่งวิลาสินีสุภรสไทย PBS รายงาน
เรื่องนี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้ววุฒิสมาชิกของสหรัฐได้ออกแถลงการแสดงความเป็นห่วงถึงการเดินหน้าก่อสร้างเขื่อนไซยบุรีของประเทศลาวค่ะ โดยสมาชิกวุฒิสภาคุณจิมเว็บประธานอนุกรรมาธิการเอเชียตะวันออกและแปซิฟิกบอกว่ารู้สึกเป็นห่วงอย่างมากนะคะกับการเดินหน้าที่จะก่อสร้างเขื่อนไซยบุรีของประเทศลาวค่ะหลังจากที่มีการประชุมร่วมกันของคณะกรรมาธิการร่วมแม่น้ำโขงไปแล้วและย้ำนะคะว่าการก่อสร้างเขื่อนครั้งนี้จะส่งผลต่อวิถีชีวิตของผู้คนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กว่า 60 ล้านคนที่ต้องพึ่งพาลุ่มแม่น้ำโขงค่ะ